ใครนับอ่ะ อันนี้ตกจริง
ทำไมครับวันนี้การทดสอบถึงบิดเบือนหรือไม่ตรงไม่เอาการสูญเสียเนี่ยมาเป็น โอกาส
เสพอย่างมีสติค่ะ อยากให้ทุกคนเสพอย่างมีสติค่ะรบกวนด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปด่าคนอื่นเนี่ยเราต้องเสพแบบมีสติเราคิดหลายๆมุมจากมุมนู้นมุมนี้มุมไม่ใช่มุมเราคนเดียวหรือว่ามุมของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คิดถึงหลักข้อเท็จจริงนะคะ
ปอกับแซนออกมาโต้กรณีจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือ ย้ำทำไม่เหมือนแล้วจะทำเพื่ออะไร เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการทดสอบในครั้งนี้นะครับแล้วมันจะดีมากๆที่สร้างความกระจ่างให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศสร้างความกระจ่างให้กับ5คนบนเรือและครอบครัวของน้องโมที่จะได้รู้ข้อเท็จจริงว่าถ้าตกตามเหตุการณ์จริงที่คุณแซนเป็นผู้เดียวนะครับที่เห็นเหตุการณ์และได้ให้ปากคำเนี่ยกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่รายการพี่หนุ่มโหนกระแส และได้ไลฟ์และได้ให้ปากคำในชั้นศาล เป็นข้อมูลเดิมทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณแซนยังไม่ได้บิดเบือน คุณแซนพูดทุกอย่างตามข้อเท็จจริงทำไมครับวันนี้การทดสอบถึงบิดเบือนหรือไม่ตรง ในเมื่อเจ้าตัวเขายังพูดคำเดิม ผ่านมา3 ปีคุณแซนยังยืนยันคำเดิมว่าตกท้ายเรือเกาะไหม
เกาะแบบนึง
เพราะฉะนั้นคุณแซนบอกแล้วนะครับว่าเกาะ ถ้าเกาะแล้วคุณต้องจำลองเกาะ
แล้วก็ติดเครื่องเลยด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่าคุณหมอธวัชชัยเขาบอกว่าเขาจะจำลองเองเมื่อกี้เนี่ยเขาถามแซน
อย่าง
ตรงนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าปลอดภัย 100% ก็ให้คุณหมอลองทำดูนะคะฉันไม่ท้าค่ะถ้าอยากทำก็ทำเนาะ
เราเห็นได้ชัดแล้วว่านั่งท้ายเรือได้จริง ส่วนนั่งเสร็จแล้วฉี่ได้ไหมนะครับ ผมว่าขึ้นอยู่กับ บุคคลนั้นๆละ ว่าเขาเลือกจะทำอะไรเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วว่าณโมเมนต์นั้นคนปวดฉี่เขาอยากจะฉี่หรือใดๆอันนั้นเราไปก้าวล่วงไม่ได้แต่ที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆผมอยากถามว่าคนที่ใส่ bodysuit วันนี้ที่ไปทดสอบ คุณนั่งได้แน่ๆ ใช่ไหมขนาดคุณหมอยังนั่งได้คุณนั่งได้แน่ๆ คุณลองสิครับนั่งอ่ะแล้วก็เอามือทำท่าที่อย่างคุณแซนเล่าเนี่ย ว่ามันได้ไหม อันนี้นะครับที่ผมฝากทดสอบนะครับอันที่3จุดตกผมย้ำอีกทีนะครับ จุดตกต้องตกข้างเครื่อง แล้วตกลงไปก่อนแล้วเกาะนะครับเกาะก่อนนะครับ อย่างน้อยสัก10 วิ นะครับแต่ผมย้ำอีกทีนะครับผมไม่อยากให้ทดสอบในลักษณะติดเครื่อง เพราะถ้าติดเครื่องแล้วเกิดความสูญเสีย ผมว่าเราจะเสียหายมากกว่าได้แค่ทดสอบ ติดเครื่องในลักษณะที่ใบไม่ทำงานเนี่ยมันจะรู้แล้วว่าโดนไม่โดนควรจะไม่เอาการสูญเสียเนี่ยมาเป็น โอกาส นะครับวันนี้ถ้าพี่ถามว่ารู้สึกยังไงเรารู้สึกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนเรา แตงโมภัทรธิดาเนี่ยจากไปอย่างสงบแล้วนะครับเราขอเนี่ยวันนี้ขอบคุณที่ได้มาทำการจำลองแล้วขอให้ ทำให้มันตรงไปตรงมาผมว่ามันจะได้ความชัดเจนนะครับ
ด้านแซนย้ำอีกรอบกับประโยคดังใน TikTok ขอให้เสพข่าวอย่างมีสติมองให้หลาย ๆ ด้าน จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันต่อค่ะ
มันไม่ตรงตั้งแต่ ข้อแนะนำที่เคยแนะนำไป4ข้อแล้วเรื่องนั้น1เรื่องนะคะถ้าเกิดจะทำให้เหมือนนะคะแล้วก็ การตกท้ายเรือเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆซึ่งถ้าคุณหมอเขาอยากทราบนะคะก็พี่ปอก็ได้แจ้งไปแล้วให้ทำตามที่พี่ปอบอกแบบนั้นดู ยังรอดูเขาจะเปิดอะไรออกมาว่าจะใช้ข้อวิชาการ หลักวิทยาศาสตร์ข้อไหน เอามาสนับสนุนให้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี้ยมันมีเนื้อหาสาระสำคัญพอที่จะเอามาเปลี่ยนสำนวนคดีได้อะค่ะเพราะว่าฉันก็ อโหสิกรรมไปเผื่อเจ้ากรรมนายเวรจะได้หมดสิ้นไปบ้างค่ะ ทุกวันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะอยากให้ประชาชนดูให้ดีว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาเจตนาเพื่อหาความยุติธรรมจริงหรือเปล่า หรือ หาประโยชน์ใดๆให้กับใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นอันนี้ซันไม่ได้ยืนยันนะคะซันแค่แบบอยากให้ประชาชนลองตรองกันดูบ้างจากสิ่งที่เราได้ยินเข้าไป แล้วก็กลั่นกรองกันหน่อยเนาะใช่ไม่ใช่แบบ ได้ยินปุ๊บแล้วมาด่าเลยมันไม่ได้ไม่งั้นประเทศเราก็จะเป็นประเทศขวัญใจแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยแหละค่ะ เสพอย่างมีสติค่ะ อยากให้ทุกคนเสพอย่างมีสติค่ะรบกวนด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปด่าคนอื่นเนี่ยเราต้องเสพแบบมีสติเราคิดหลายๆมุมจากมุมนู้นมุมนี้มุมไม่ใช่มุมเราคนเดียวหรือว่ามุมของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคิดถึงหลักข้อเท็จจริงนะคะ สำคัญค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือประเทศเราก็จะเป็นแก๊งประเทศขวัญใจแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะถ้าเกิดเราไม่คิดกันอะ จริงค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ